เอาเดี๋ยวพี่ปืนโผล่ไปนอกรถยังไงอะ
อ้าวตรงเลย
กด enter เด็ก กด enter แล้วจะกดยิงอ่ะ
จุดไหนวะจุดเหลืองอะ เนี่ย
ทำได้ป่ะ
สามแยก
อ๋อ
ตรงไปไปทางเดียว
เผื่อมีใครใครตามมาใช่ไหม
ไม่มีใครตามมาหรอก
ยิงแม่ง
มันมันยิงทะลุกระจกรถได้หรือเปล่า
รอบนี้ขอสู้หน่อยเถอะ ให้กูตายแบบไม่รู้ตัวเลย
เฮ้ยน้ำว่ะเติมน้ำก่อนป่ะ
โอ้โหจะเติมน้ำตรงโล่งๆเลยนะอย่าดีกว่า
เออว่ะ
คนไม่งเข้าเข้าออกไว ไปกันดีกว่า
เสียวเนี่ยรถแม่งจะเสียงดังเหลือเกิน
จะโดนพวกดักยิงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ดูรอบๆด้วย
ผมถ่ายไว้อยู่นะเนี่ย
เฮ้ย
ถึงไหนอ้ออ้อปั๊มน้ำมัน ทางไหนวะ ซ้ายป่าวะ
ผมไปนั่งอ่านข่าวเมื่อกี้ไอ้วาแซดอินเฟชั่นของแท้มันในไทยมันปิดไปหมดแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่วอซีอินเฟชั่น ของแท้ทั้งหมดอะตระกูลอินเฟชั่นของแท้อะ มันปิดไปตั้งแต่
แต่ตอนนี้มันมี แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็น New Daisy อ่ะ เอ้ย New New อะไรวะ
วอสีอ่ะ
New War Z
มันอยู่ใน Steam ใช่ไหมล่ะพี่
ใช่
อ๋ออันนั้นเป็นของ Steam แต่ไอไอที่มันเป็นของไทยอะ
ไอ้เหี้ยไม่ไปผิดทางว่ะ
อันนั้นอะ มันไม่มีละ แต่ของใน Steam ใช่มีอยู่แต่ว่าของไทย
จะแวะเติมน้ำมาละเอาไปแวะก็แวะเอาแวะละ
ปิดหมดแล้ว
ได้ลงเดี๋ยวรอเลย
เฮ้ยเดี๋ยวบ่ายสองนี่พาเมียไปหาหมอแล้วเว้ย
กี่โมงอะเนี่ย
ไปสร้าง
ลองกลับก่อนโอเคงั้นเราก็เข้า safe zone ตรง ซี หนึ่งกันแหละ
ซีหนึ่งยังไงวะ
ก็ที่เรารถตรงนู่นไงตรงรถเราตรงเราโดนยิงอ่ะ
อ๋อไปซี หรอ เข้า safe zone แล้วก็ไปทำที่เก็บรถอ่ะ น่าจะสร้างสร้างไม่เยอะหรอกมั้ง
สร้างบ้านทีหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องสร้างก็ได้เราจอดไว้งั้นแหละรถอ่ะเราค่อยมาสร้างทีหลังก็ได้
เนี่ยเอาเยอะ
ไม่จะออกไม่ใช่เหรอจะเลิกเลยเหรอ
ไม่เราจะไปที่ไหน C ซี หนึ่งก่อนใช่ไหม
ใช่ซีหนึ่งไงเพราะจะไปเอาถังน้ำมัน
เออขับรถ แต่ถ้าเจอปั๊มก็แวะปั๊มด้วย
เนี่ยเนี่ยปั๊มปั๊มตรง
เพื่อ
ตรงไหนวะที่ดูแผนที่เมื่อกี้เนี่ยอืมตรง ซี สามไม่ใช่เออ ซี สามมีปั๊ม
ไม่ขายวิตามิน
ซี สามมีปั๊ม
วิตามินไม่หายากที่หาย มีวิตามิน พวกไข่พวกอะไรก็ไม่เห็น
มันจะมีวิตามินที่เป็นเม็ดอยู่นะ
เออวิตามินเป็นเม็ดแต่พวกไข่พวกอะไรนี้ไม่เห็น
ที่มันเกี่ยวอะ
หายาก
เสร็จยัง อยู่นานไหมอันตราย
เก็บของ
ใช้ เอ เค แล้วรอบนี้
เออว่ะลืมไปนี่หว่าหาเอ้ยอยู่นอก safe zone แล้วนี่
<laughs> เดี๋ยวจะไป
แม็กแม็ก
ใจเย็นไม่ได้นะ
แม็กไป
อันตรายนะเนี่ย
แม็กแม็กเอ้ยแม็กไปเร็วหน่อย
มีพวกล่าคนอยู่นั่นนะ
เร็วเร็วเร็ว
มัน
มันอะไรอีกแล้ว
แม็กมาเหอะ
มันอยู่นานไม่ได้ฮะ
มัน
เร็วเดี๋ยวตายมันไม่ใช่
มัน
safe zone
มันไม่เห็นเอาน้ำใส่ขวดเลย
มันเต็มอยู่หรือเปล่า ไปเถอะ
มันเต็มหรือเปล่าแม็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนซุ่มยิงไป อยากเห็น กลุ่มคนสักสี่ห้าคนอย่างนั้นน่าจะมันอยู่นะ
โอ้โห
อย่าเห็นเลย
อย่าเลยนี่ยังไม่ทันได้เห็นเลย ตายแล้วสองรอบสามรอบแล้ว
วอซีของแท้ปิดหมดแล้วตระกูล Infection เหลือแต่ใน Steam เผื่อคราวหน้าจะไป ไปใน Steam กันไป
ครับ เดี๋ยวไปหาที่เก็บรถก่อน
หาล่าผีบงผีบอสจะได้ทำคอนเทนต์ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยอยู่ไหนอ๋ออ๋อ
เชี่ยตกใจ
คนละที่คนละที่คนละที่เออไปไป ที่มันคุ้นๆเนี่ย
นึกว่าเจอคน
นึกว่าค่ายทหาร
ผมเห็นควันสีเขียวอ่ะมันเป็นจุด airdrop
airdrop
ควันสีเขียวทางซ้ายมือ
airdrop ทิ้งเดี๋ยวตอนนี้ไม่ค่อยชอบ airdrop แล้ว
ไอ้ดอกไม่สนใจแล้ว
เฮ้ยศาสตร์ฟาร์มของออกมาแม่งโดนปล้นเลย
นอกจากเราจะไปดักอ่ะกล้าเปล่า
ไม่ไหวอะปืนไม่ค่อยพร้อมอะ ไม่มีแม็กกระสุนมีแต่กระสุนไม่มีแม็กให้ยิงทีละ
เออ รถแม่งช้าจังวะ
สุดแล้วเนี่ยเพิ่มความเร็วได้ปะ อันนี้เบรกมือ ได้แค่นี้วะ
รถแม่งเสียงดัง
มันมีควันสีเขียวอยู่ซ้ายมือผมเห็นอยู่อะ
อะไรนะ
ไอ airdrop ควันสีเขียวอยู่ซ้ายมือ
ไม่ไม่เอาไม่เอาเราไม่เอา มันต้องใช้ lockpick อ่ะมันล็อกอ่ะ
กว่าจะไขเสร็จแต่ละอันอะเสียเวลาโหดไม่ใช่ว่าจะไขได้เลยนะ
แล้วไม่ใช่เรา เราไปนี่เราโดนดักนะแม็ก มันรอให้คนไปไปไขอ่ะแล้วมันก็รอซุ่มยิงแล้วมันก็ปล้น
ดูทนเลยดูทางด้วยเด้อ
เนี่ยฟาร์มนี้มันมีเหรอวะ ถังน้ำมันเหรอ
ปั๊มน้ำมันตรงนี้ป่าวะ ไปอีก
มันต้องมี
นี่ไง
เรียกว่าอะไรวะเฮ้ยเออเออ เอางี้เอางี้เอางี้นะ
ระวังคนนะ
เออเข้าไปกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อยู่ข้างนอก เดี๋ยวนี่อยู่ข้างนอกเดี๋ยวดูคนให้ เดี๋ยวซุ่มดูคน
เติมเดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
มันใช่ไอ้ปั๊มน้ำมันที่เบลิเฟอร์เข้ามาดักยิงคนหรือเปล่า
ระวังด้วย
ไม่รู้อ่ะเออ เอ็งพูดอย่างนี้ก็เสียงเหมือนกันนะ
เดี๋ยวผมคุยถังขยะก่อน
เดี๋ยวกูโคตรเสียวเลยยืนเติมน้ำมัน
เออเดี๋ยวดูคนให้
หาถังน้ำมันนะแม็กไปหาถังน้ำมันข้างในปั๊มไป
ถังน้ำมัน
มีถังน้ำมันป่ะปั๊ม
ดูให้หมดอ่ะที่
เอ๊ะเต็มแล้วว่ะ
อาหารกระป๋อง
อะไรเต็มวะ
มันจะอยู่ตามรถด้วยวะ
มีโซดาด้วย
เฮ้ยมันมันเติมมันเติมได้เหรออย่างเงี้ย
เติมแล้วเติมแล้ว
อ๋อมันเติม
ไม่เติมเติมเติมอย่างเงี้ยเติมได้ก็ลงไปตรงหัวจ่ายแล้วก็เติมเลย
คอฟฟี่ครับโซดา
อ๋อเออแล้วเราจะเอาถังน้ำมันไปทำไม
เอาก็ว่าเวลาเราไม่ได้มาปั๊มไงเราก็ต้องใช้ถังน้ำมันเติมไง
มีแต่
เข้าป่า
เออ
เฮ้ยเสียงผี
ผี
ไปไปไปเถอะไปเถอะ
เดี๋ยวเจอผีตัว
อยู่นาน คนมาเยอะปั๊มน้ำมัน
ไหน
ไปไม่ต้องไปยิงมันหรอก
แป๊บนึงนะ
ไปยิงก็ยิง
โอ้ โอ้
เลย
ตายแล้วตายแล้ว โอเค
ไปไปไป ไปไปไป
มันมีของอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอหลังร้าน
ช่างหัวของเถอะ
มันเป็นอะไรอ่ะอันนี้ จุดสองสอง ได้กระสุนมา
สตาร์ทเองไปสตาร์ทรถได้ ตายพอดีอ่ะคนมาว่าจะเอารถออกไปได้อ่ะ
โอเค
แม็กไปเร็วแม็ก
โอเคโอเคเอาน้ำโค้กก่อน
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็น
เออ
โอเคเคลียร์
มาได้แล้วแม่งตามเสียงกระสุนแล้วมั้ง
ยิงถูกทางวะ
ผมได้โค้กโค้กมาสี่ห้าขวด
เย้ย ผิดทางอะเนี่ย ได้อยู่หรอกทางนี้ก็ได้
เฮ้ย
อืม ไม่ใช่เข้าเมืองนะลงไปเลี้ยวซ้าย โอ้ทางแม่งเงี้ยก็มดก็คอร์ด อันนี้ safe zone ได้ปะ เหมือนเสียงคนเลยนะ
Safe zone กลาง
ให้สร้างบ้านอยู่ตรงนู้นวะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ไปอาบน้ำก่อนนะฝากฝากดูตัวไว้ด้วย
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวนี่อยู่บนรถแหละ
เฮ้ยบ้านคนด้วยอ้า ยิงออกมานี่ตายหมดแน่
ขับผ่านเหรอ
เออดิ
เอ้ยไม่มีไม่มีคน
โอ้ดูดิ โอ้บ้าน
ไม่มีคน ไม่มีคน
เออ
น่าจะเป็นที่ล่าอะไรของมันทักอย่างเนี่ยแหละเอาไว้ล่าของเอาไว้ล่าอะไรของมัน
มี airdrop อยู่ใกล้
โอ้ยบ้านมันบ้านเบ้อเร่อเลยนั่นน่ะ
ๆผมเห็น airdrop อยู่
เออเราไม่เอาหรอกแม็ก เดี๋ยวไปอาบน้ำมันก่อนน้ำก่อน
ไม่รู้จะรอดวะนะ
อะไรเดี๋ยว หาอะไร
ป่าเข้าเมืองไปเลย เฮ้ยขับยากเลย
เดี๋ยวนะพี่เราจะไปไหนกันอะ
เราจะไปข้างบนอะ ไป safe zone บน
Safe zone บน
จะไปกู้ซากรถ โดนยิงก่อนเข้า safe zone เมื่อวาน
ผมเห็นไอ้เกมเนี้ยมัน มันใหญ่กว่า DayZ อีกไอ้ไฟล์มันหนักกว่าแสดงว่า DayZ น่าจะ แต่ DayZ ผมซื้อมายังไม่เคยเล่น
DayZ ก็เล่นยากอยู่เหมือนกัน แต่มันไม่ได้ละเอียดเท่าเกมนี้นะ
อ๋อแสดงว่าไอ้เกมนี้มันทำละเอียดกว่า DayZ
รายละเอียดมันเยอะกว่า DayZ ไม่ค่อยมีคนเล่น
DayZ ไม่ค่อยมีคนเล่น
ปวดมือไว้ขับรถ คนน้อยว่ะวันนี้เออวันจันทร์นี่หว่าแต่วันหยุดเนี่ยโหเมื่อวานคนเยอะเลยอะ
อ๋อใช่วันนี้วันจันทร์นะ เมื่อวานวันอาทิตย์
ไม่งั้นน่าเจอคนบ่อยอะ ไม่ใช่โอ้โห
เมื่อวานคอมผมก็ไม่พร้อมเนี่ยแหละมัน ก็เลยเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อคืน
เนี่ยโคตรไกลอะถ้าเดินเอากว่าจะถึง
ผมก็ไม่เคยเล่นหรอกไอ DayZ กับ SCUM เนี่ยผมซื้อมาไม่เคยเล่นเลยซื้อมาเก็บไว้เฉยละ เล่นแต่เคยเล่นแต่ WarZ เมื่อก่อนเล่นบ่อยมากเพราะว่าอัดคลิปไปด้วยแล้วก็เล่นกันหลายคนด้วย มาดูอีกทีเซิร์ฟปิดหมดแล้ว หลังๆก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเพราะแต่ละคนเขาไม่มีเวลามาเล่นด้วยละ เห็นใน Steam มันมี WarZ New Z ของแท้อยู่น่าจะให้เล่นฟรีอยู่ผมว่าจะ อาจจะมา หาล่าผีบอสแล้วทำคลิปสักหน่อย
เสียถนนลื่น ไม่มี skill ขับรถอะ
skill
มันจะให้ up skill ขับรถด้วยเนี่ยถ้า มันก็เลยดับบ่อยๆอะ
อ๋อ มี skill
เขียเข้าอุโมงค์อะ โอ้ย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  วะเนี่ย รถแม่งเป็นไรวะ โอ้ยต้องเลี้ยวขวา โอ้โหเป็น
ถึงอยู่ โคตรไกล จำได้ว่าอาร์มอยู่ไหน
จำได้มั้ง
นี่อันนี้ที่เรามานี่คือมาเอาถังน้ำมันใช่ไหม
ใช่ ดีไม่ดีอาจจะได้รถด้วยก็ได้ไม่ได้ไม่รู้เนาะ
เออ
เราเราดูดน้ำมันออกจากรถไปใส่อีกคันหนึ่งก็ได้
เออ แล้วมีที่ซ่อมยางด้วยพอดีเลย
เราก็จะได้รถสองคันมาไงเนี่ย เวลาเราเราก็จะได้ไปล่า airdrop มั่งไง เออ
ไอเนี้ย มันจะใช้เวลาสร้างนานไหมวะที่ที่สร้าง สร้างเก็บรถอ่ะ
นาน นานนาน ก็ไม่นานเราจะช่วยกันนะ
เออ
แต่แต่แต่ <laughs> ทำไม่เป็นกันนะดิ
นี่นี่นี่ทำเป็นอยู่ เคยสร้างในเถื่อน
เชียบ้านคนปะเนี่ย เชียบ้านคนจริงด้วยเว้ยเหี้ยมาดับตรงหน้าบ้านนะ อะไรของมันวะบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยมีค่ายทหารว่าตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนไม่มี
ข้างหลังเรา
ข้างหลังเหรอเออมีเปล่าวะไม่แน่ใจ
กี้มองเห็นอยู่ แม็กไปไหนวะแม็ก แม็กว่าสองแม็ก แม็กเงียบเลยเว้ย
หลับมั้ง อะไรข้างหน้าเนี่ยบ้านคนปะ
เอาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย <coughs> อามอาม
ฮะ
อามจอดรถก่อนเดี๋ยวนี่ออกก่อนวะ
จะถึงแล้วจะออกตรงนี้เหรอ
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ออกก่อนไปไปกันก่อน นี่เดี๋ยวโรงพยาบาลปิดเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
ไอ้เหี้ยเอ้ยติด
เอาติด ติดลม
โอ้ออกไม่ได้ทีนี้
ดันได้วะดันได้วะ
เวละ นั้นได้ไงล่ะมันอยู่ในรถเนี่ย
ฮะ
ไหลละเว้ยแล้ว ไม่อยู่ด้วยกฎหมายนี่ลงโลกไปกู
แม็ก แม็กไปไหนอะ
ไม่รู้หลับก็
แม็ก
มีวิธีอ่ะ ยิงแม่ง
แม็ก แม็ก โทรศัพท์อยู่ไหนวะ มึงทำอะไรวะหลับ
อืมเดี๋ยวไปนอนแล้วมั้ง เดี๋ยวจะขับรถไปทิ้งไว้ใน safe zone แต่แม่งจะติดหินนี่ไปเนี่ย
เออโทร เดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปหา
จังหวะนรกอีกอะแม่ง หน้า safe zone อีกแล้วมั้งกูเนี่ย
แล้วใครโทรมาแป๊บนึงผมแพ้
แม็ก
พี่ป๊อปโทรมาใช่ไหม
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงผมใช้ห้องน้ำฮะ
ก็เอ็ก
โอ้
เอ็กเอ็กไปไหนมา
แป๊บนึงแป๊บนึงจะเสร็จแล้ว
ทำอะไรวะ
ไปเลยออกไปเลย
ฮะ
ออกเลยออกเลย
ขัดจรวดเหรอ แม็กขัดจรวดออกออกรถก่อนดิ <laughs> เอาติดลมเนี่ยเดี๋ยวโดนยิง
เนี่ยวิ่งไปออกในหมู่บ้านอะ
ฮะ
<coughs> เนี่ยตรงนั้น น่าจะมีอะไร
เรียบร้อยมาแล้ว
เออแม็กออกจากรถดิ มันติดลมรถมันติดลมเฮ้ยเชี่ยผี เฮ้ยผีเต็มเลยเชี่ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ย ยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียวคนมาว่ะ
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
แม็กแม็กไปกับอาร์มก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ออกเกมก่อน
เมื่อกี้ผม ใช้ห้องน้ำอยู่ไง
เออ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 
เอาเดี๋ยวพี่จะออกตรงนี้เหรอ
เออเดี๋ยวพี่ออกก่อนเดี๋ยวพี่พาเมียพี่ไปหาหมอเล่นกับอาร์มไปก่อน ไปช่วยอาร์มไปช่วยอาร์มก่อน
เอาแล้วไปไปนานแค่ไหนกว่าจะกลับมา
ก็ถ้าถ้ากลับมาแล้วยังเล่นกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาเข้ามาเล่น โอเคป่ะ
วันนี้เข้างานด้วยงั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนไหมแบบกลับ safe zone ไหม
เออพอแค่นี้อะเข้า safe zone แล้วออกเลย
เข้า safe zone
ไม่แล้วรถอ่ะแล้วรถอ่ะ
ก็ออกไม่เป็นไรมันไว้ safe zone ได้ไม่รู้มันน่าจะงัดไม่ได้มั้ง
มันมีออ
ใช่เปล่า
เหมือนเรายังงัดเรายังงัดคันอื่นไม่ได้เลย
ร่าสีฟ้า
ก็เก็บรถให้ดีอ่ะ
อ๋อ
นั่นเอง
เอา safe zone แล้ว
โอเคโอเคไปก่อน
เพราะว่าผมก็จะจะนอนแล้วด้วยไม่ใช่หรอก
เดี๋ยว เออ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 อาร์มก็จะนอนกันแหละวันนี้เข้างานหมด
อ๋อตรงนี้มันคือ safe zone เหมือนกัน
เดี๋ยววะโอ้ยวะ
เออไปก่อนเด้อ
เดี๋ยวไว้เสาร์อาทิตย์หน้า ค่อยว่ากันใหม่
เออเสาร์อาทิตย์นี่หยุดยาวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูติดเป็นลมนี่แหละออกแม่งตรงนี้แหละ
เพราะผมก็จะนอนแล้วไม่ใช่หรอก
เออเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวรถไปเก็บไปอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เก็บไว้ตรงขอนไม้นี่แหละ จะได้ไม่ไหลเชี่ยรถติดลมจนออก
แต่เสียวชิบหายเลยเสียวคนมันมาวางระเบิดรถอ่ะต้องต้องเข้าใน safe zone อ่ะ
เข้าแล้วตอนนี้